สวัสดีครับ ผมต้นนฤบดินทร์ วิรวัฒโนดม นักฟุตบอลสโมสร Buriram United ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Zipmex Day Virtual Event นี้ ผมจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ไร้ขีดจำกัด ในด้านฟุตบอลกับแฟนๆ Zipmex โดยในวันนี้ผมมีของที่ระลึกสุดพิเศษมาฝากทุกๆท่าน เพราะผมจะเซ็นเสื้อ Zipmex รุ่นพิเศษที่มีเพียง 10 ตัวในโลก และจะจำหน่ายผ่าน ZipWorld เท่านั้น ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มีส่วนร่วมในแพลตฟอร์ม ZipWorld เป็นกลุ่มแรก ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มศูนย์รวมสินค้า และประสบการณ์สุด Exclusive แนวหน้าของเอเชีย เพียงทุกท่านลงทะเบียนกับเราก็จะได้รับข่าวสารของ ZipWorld ที่จะเปิดตัวภายในเดือนนี้ก่อนใคร ติดตามรายละเอียดได้ที่ทุกช่องทางของ Zipmex นะครับ
วันนี้เราจะได้รู้จักกับ ZipWorld กัน ZipWorld คืออะไร ZipWorld เป็นแพลตฟอร์มศูนย์รวมสินค้า และประสบการณ์สุด Exclusive แนวหน้าของเอเชียเลยนะครับ Today we'll be introducing to you the preview of ZipWorld platform for the first time. ZipWorld is a place where you have access to limited edition product drops, lifestyle perks, and one-of-a-kind experiences curated just for you. And all you need is ZMT for this world to be yours. ทุกคนสามารถติดตามสินค้าสุด Exclusive นะฮะ ที่มาอยู่บน ZipWorld ให้ทุกคนได้เลือกสรรกันอย่างแน่นอนครับ และอย่างแรกเลยนะครับคือเสื้อ Zipmex Football Jersey ครับ ที่ทำขึ้นมาพิเศษจำนวนจำกัดนะ มี 10 ตัวแรกที่จะมีลายเซ็นของคุณต้นนฤบดินทร์นะฮะ เตรียมตัวเป็นเจ้าของกันเร็วๆนี้เลยนะครับ โดยสินค้าทุกชิ้นบน ZipWorld เนี่ยจะต้องใช้ ZMT หรือว่า Zipmex Token นะฮะ เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่เรียกว่ามาแรงที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้เลยครับ แอบกระซิบบอกนะครับว่าเขาจะ launch ZipWorld เร็วๆนี้นะครับ เตรียมเหรียญ ZMT ไว้ให้ดีครับ เพราะว่าบน ZipWorld เนี่ยจะต้องใช้ ZMT เท่านั้นครับ ซึ่งนอกจากฟุตบอลแล้วนะฮะยังมีสินค้า Exclusive อีกมากมายครับ โดยเฉพาะคอกีฬา โอ้โห เตรียมตัวพบกับของที่ระลึกสุด Exclusive จาก 3 ตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ที่ไปที่โตเกียวโอลิมปิก 2020 พร้อมกับลายเซ็นนะฮะที่มีจำหน่ายบน ZipWorld Platform เท่านั้นเลยนี่ก็จะเป็นของที่ระลึกจากคุณสดครับ นักกีฬามวย และคุณปอป้อนะฮะนักกีฬาแบดมินตันคู่ผสมครับ รวมถึงคุณบาสนักกีฬาแบดมินตันเช่นเดียวกันครับ รายได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิ COVID Relief Fund ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนส่งแรงใจและแรงเชียร์ไปให้กับนักกีฬาไทยที่กำลังจะไปสู้ศึกโตเกียวโอลิมปิก 2020 กันด้วยนะฮะ ขอให้ทุกคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ครับทำตามให้ความฝันนั้นสำเร็จและเป็นจริงได้เลยนะฮะ ทุกคนสามารถร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจมาได้ในคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยนะครับ And of course, apart from football, we've got exclusive items that we'll create for you in ZipWorld platform. One of those, we got souvenirs from three Thai Olympians with autographs, and half of the sales will go to COVID Relief Fund.